หรือหันหลังหัน
แมงสาบ
หันหน้า
หน้าหันหลัง
กลัวแมงสาบ
หันหน้าหันหลังมีค่าเท่ากัน
ข้างหลังแสบกว่าพี่
หรอ
เหมือนกันเหมือนกัน
หันหน้า
อุ้ยยังไม่มีคนมาดูเลยอะ
ยิงให้โดนฟิปสิแม่นหรือเปล่า
ยิงขาใช่ไหม
แชร์แชร์พี่เจนแชร์สิเร็ว
ไอ้ดอก แป๊บหนึ่งมา
มาเรามาดูกันนะคะ
โทษฐานที่
โทษฐานอะ
โทษฐานที่ ไอ้กลัว
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
จริงหรือเปล่า
ไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บ เอ้ยร้องอะไรขนาดนั้น
อันนี้คือคนโดนยิงโทษฐานที่ว่าพ่ายแพ้
นี่โทษฐาน กลัวแมงสาบ
แพ้ช่วยด้วยราชินีช่วยผลักดัน
เฮ้ย เฮ้ย
ไป
ด้วยค่ะ
หนึ่ง
เฮ้ย เอานับ
หนึ่งสอง
ถูกไหมครับ
ไม่เจ็บ บอกแล้วไม่เจ็บไม่เจ็บ
มันนับหนึ่งแล้วมันยิงเลย ยังไม่ได้ทำใจเลยอ่ะคนนี้หรอ
ไม่ครับตั้งตัวเดี๋ยวมันเก่ง ไม่เจ็บนะทนได้ทน
มาเร็ว
เฮ้ยมึงแต่ต้องลองเว้ยสนุก
ได้ฮะ ทนได้ทนได้ไม่เจ็บ
มาพี่อาร์ตมา
แค่ห้าคน
เร็ว
เอาแค่นี้ก่อนเอาหน่อยออก
ห้าคน โอ้นายอ๋อ หมี
เฮียก็มีใครจะโดนยิง
ทุบไอ้
เฮ้ยอย่าโดนมา
คืนนี้หาคนยิงเหรอ
เฮียอีกแล้วเฮียอีกแล้วเอาหน่อยออก
กูยิง
ใคร
อ้าวพลาด
หน่อยออก ออก ว้าย
ใคร
ยิง
หมี ต้องมายืนข้างโดมิโน
โทษฐาน
โทษฐานที่
โทษฐานที่ยิงเจน
ถอยไปถอยไปข้างนึง
เราให้หมีบาร์โฮสยิง
หนีมาพ้นเลยเหรอ
หนีนางฟ้า
มีไทยแลนด์ คันคันไม่เจ็บ
มา ดูหน้าคนโดนยิง
หนึ่ง สอง
อ้าวปืนด้านจบจบ
อุ้ย ขัดลำกล้อง
ไม่ได้ไม่
จบ
ขัดลำกล้อง
ได้
จบไปโดนไปโดนปืนด้านไปโดน
ขัดลำกล้อง
ในฐานะที่ทำปืนพัง
ตามเขียว
ตอนนี้เป็นตาเฮียยิง
หนึ่ง
หนึ่ง
กูชอบตรงที่นับหนึ่งแล้วยิงเลย กูชอบตรงที่นับหนึ่ง
แดงเลยอ่ะ
เอาไม่ได้ใส่เสื้อกันหรอ
เฮ้ย
ผู้ชายหนังหนา
ลูกเอาลูกวะ
เป็นไงหมี
มันแสบๆอ่ะ
อีดอกเนื้อสด
ยิงย้ำออกไปใหม่ ระวังโดนกำแพง
แต่
เป็นไงคะพี่เจน
เสียงมันเฮ้ยคือจริงๆมันเหมือนจะเจ็บแต่มันไม่เจ็บ
เสียงมันดัง
ไม่เจ็บไม่เจ็บเสียงมันดังเฉย
เว้ย อุ้ยเสียงมันดังอ๋อ
อีโฟ มาแล้วอีโฟมึงรีบมาแอเรียด่วน
โฟมาเล่น โฟมาเล่นด้วยกัน
มายัง มาอีกตาหนึ่ง
มา
อารู้มา
อารูมา
อาลุงมาแล้ว
หัวนายออก
เร็ว
นี่ชายสามหญิงสาม
โอลู
อีโฟว่าเจอได้เจอได้มามึงรีบมา
อย่าเอาเปรียบพวกเรา อารูมารูโฟ
โอ้หน่อย
โก
ออก อ้าว
คน
โดน
โดนยิง
เดียวด้วย
คนเดียวเลย
โดนอีกแล้ว
อะไรวะ
มาโอ้หน่อยออก
อ่ะเป็นไง
ปล่อยยิงฉุบ
ใครจะยิงเฮีย
โอ้
อาลูยิง
มึงโดนไล่ออกนะเว้ยมึงกล้าเหรอ
ทำไมผมยิงเหรอ
ยิงเฮียไงอันนี้คือชมหน้าผู้ถือปืน
ยิงเลยยิงเลย
คัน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 
โดนอีกแล้วนะจ๊ะ
คันคันไม่เจ็บ
สมน้ำหน้า
โอ๊ย
อุ้ยเมื่อกี้เข้าตรงกลางเลย
มียักหน้าด้วย
ไม่มีนับนะจ๊ะ
เอาอีกเอาอีก
ทำไมไม่มีอีกอ่ะ
มา
อะไรอ่ะ มาต่อโอนอย
เจ็ด มา
โอนอยออฟ
เอา เอาใหม่เข้ากันเอา
ออฟ
อ้าว อะไรวะ
ถอดเสื้อได้แล้วแหละจะได้เร้าใจ
อนอยออก
ยิงอย่างเดียวเลย
อ้า
อ้าวหมีได้ยิงอีกแล้วหมีเอาคืน
ว เล่นผมไว้เล่นผมไว้
ตอนนี้เฮียร่างพุนหมดแล้วว่าสมน้ำหน้า
โดนยิงตั้งแต่ยังไม่ไลฟ์ โอ้ย
อุ้ยไอ้นี่เหมือนเจ็บอ่ะอันนี้เหมือนเนื้อ
ทำไมซ้ำรอยเดิมแบบคือทุกคนจงใจยิงข้างซ้ายตลอดอ่ะ
มัน
เฮ้ยตรงนี้ผมยิงหน้าอกเลย
แจมา
มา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 ทุกคนมา
มาเร็วๆแก ตอนนี้ทุกคน
ดวง
เร็วๆเขาดูกันอยู่แกมา
เนี่ยอีกมายิงกันขยันทำงานขึ้นมาทันทีเลย
มาเร็วๆตัว
ตั้งนานไม่ทำงาน
อีพี่มิ้นดูดิ
มาเร็วๆเดี๋ยว
อยาก
แดงเลยอ่ะ
นะ
รอดูเหยื่อรายใหม่
โอ้ โหเป็น
กลมๆเลยดู
ผู้ชายผู้ชาย
แดงเลย
เหยื่อรายใหม่ของเรามาแล้วนะคะ
มาพี่ตัวโดนแน่
อะไรออกอย่างเดียว
มาโอนอยออกโอนอยพี่เจเร็ว
มาเจนมา
เจ็ด
นอยออก
ออก
อ
เดี๋ยว
ยิง
อกไม่โดน
แปลกสุด
ออกโดน
ออกคือโดนออกคนแรกคือโดนโอนอยออก
เดี๋ยว
เสมอ
เท่านอ
นี่เอ้ยสามคนเอาใหม่
สามสามเท่า
เท่าโอนอยออก
ออก
เสมอ
ไม่
นี่
มิ้นกับหมีชิบ
เสมอ
สองคน
หายแล้วมา
มิ้นหมีมิ้นหมี
นอย
เอาอะไร
แล้ว
เอาอะไร
แล้วแล้วนอยออก
โดนโดน
เจ๊ก็ถือแล้วไอ้มิ้นโดนแล้ว
โดน
เร็วเร็วนะ
มา
มา
ไม่ต้องใส่นี่ อยู่ข้างในกลัวอะไร
มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย
มันไม่มันมีโอนามิมันช่วยเออจริงๆลองดู
มันมีโอนามิแล้ว มาไปยิงโอ้ยออกใครยิงเร็วแก่มาที่รักมา
ฮะต้องอร่อยเหรอ
กูได้ยิงแน่นอนกูพูดเลย
ออกโดนคนให้เป็นคนถือปืน
ยังไงวะ
เอาน้อย
ออก
โอ้โหอ้าวมาพี่ตัวผม
หมีกับแก
เอาอย่างนี้คืออะไร
อย่ายิงฉบ
ทำไมเราไม่ได้ยิง
ใครจะได้เป็นคนยิง
เอาเหรอ
ยังยิงยาวก็เปล่ายิงฉบ
เอาเลยเอาไหมเอาไหม
ไกล
เอายิงชก
อ้าวมานี่มานี่
อีหมีกูพี่มึงนะ
นี่ไม่เกี่ยวตอนนี้ไม่มีคำว่าพี่น้อง
เล็งตรงหัวนมเลยจ้ะ
ไอ้มิ้นไม่ใส่นี่หรอ
โดนโดน โอ้
โอ้ยเหี้ยเจ็บ
หมียิงอย่างใกล้เลยอ่ะ
ธรรมดาธรรมดา
อันนี้
ยิงใกล้อ่ะ
ต้องให้โดนครบทุกคนแพทยังไม่โดนยิงแล้วก็ยังไม่ได้
อีหมี เรือยิงเรือยิง
โดนแน่
ยิง
ไม่เดี๋ยวได้ยิงดิได้ยิง
เจ็บมาก
แก้มาแล้ว
ยิงแก้
อ่ะพี่แก้มโดนก่อน
แก้ไม่เล่นแก้ไม่เล่น
ไม่เอาใจแก้มเล่น
นั่งด้วยนั่งด้วย
แก้มหน้านิ่ง
อุ้ยทุกคนเจ็บมากคืออีหมี
แก้มหน้านิ่ง
อีหมีอะ
เอ้ยไปรับไอ้ฟางมาดิ
ยิงใกล้มาก
นอกจากเรามี
มาต่อต่อ
ดูนะ
แพทณปภา
ต่อ
มายุราก็มา
ไม่
ใครคือมายุรา
นี่ไง
แก้มมายุลา
อ๋อเหรอ
นี่ไง
อันนี้ซอ
หมด
เอออ่ะครบ
ฮอลลีวูด
แก้มมาเล่นเกมกัน
แก้วสวัสดีค่ะโอ้ยแก้วมาเร็ว
มาเร็วมาแกะ อาร์ตมา
อาร์ต
เร็วเจน
มา
มา
มา อ่ะน้อยออก
โอ้
โอ้ยไปตาลายมาเนี่ย
อ้าว
ข่าวขึ้น
ขาว
ขาว
เฮ้ย
ขาว
อีกทีนึงสามคนอีกทีนึงคนไหนออก
มา
นะ
นี่คือว่าใครจะโดนยิงเหรอ
คือสมมติว่าถ้าใครน้อยออกไปเลยใช่ไหม
เออออกเลย
ออกไปยิงนะ
ออกคือโดนเออ
ซอโดนยิงแล้ว
โดนยิงแล้ว
บอกแล้วอย่าชวนมาเล่น
ยิงฉบหาคนยิง
มา
แล้วทำไมต้องเป็นผัวเมียคู่นี้ด้วยวะ
ยิง สองคนนะ
ยิงฉบหาคนยิง
มา
ใครยิงซอ
เอาเสื้อมาเจ
แก้มได้ยิงด้วยแก้มได้ยิง
ไม่ต้องใส่ข้างในมีโอนามิ
คือยิงเหี้ยเลยล่ะ
ตายตายตาย
ไหนไม่เอาปืนมา
ทำไมทุกคนได้ใส่เสื้อแล้วทำไมมินไม่ได้ใส่อะ
ไม่ใส่เองอะ
ใส่เสื้อใส่เสื้อ
เรามาดูซอโดนยิงกันนะจ๊ะ
เขาบอกว่าใส่เสื้อได้
โดยพี่แก้มโดยพี่
ใส่เสื้อ
เอ้ยอายุเท่ามินนี่ใช่ไหม
ระวังเบนจะพุ่งเข้ามารับแทนนะ
อ๋อเป็นพี่กู
ระวังเบนจะพุ่งเข้ามารับแทน
ที่รัก ที่รัก ไหนๆก็แล้วเขารู้
จริงเหรอไม่กล้ายิงอ่ะ
ยิงเลยยิง
ว่ารักรักเขา
ไม่
เลย
มารับแทนเขา
ยิงได้ยิงได้พี่แก้ม
มา ยิงแทนนี่รับแทน
โอ้โหมีความลับแทนไม่ได้ออกมา
แทน เร็ว
รับแทนได้แต่ต้องเปิดเสื้อเปิด
และ
เออแต่ต้องเปิด
ปืน
เอียงหัวหลบคือ
เสื้อ
เร็วเร็ว
รับแทนได้ต้องเปิดเพลง
แก้มา
ไม่ได้ไม่ได้รับแทนไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ออกมาออกมา
ไม่ต้องลองดูสักทีต้องลองสักที
ลองหนึ่งที
มันก็แบบ
นี่ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
มันสะดุ้งสะดุ้งนิดนึงอ่ะ
ยืนตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้
แก้มจะยิงหน้านะ
ใกล้ไป
ดูท่ามันถือปืนก็รู้แล้วแหละว่ามันจะยิงโดนไหมเนี่ย
นี่นี่ตรงนี้
พูดเลยว่ายิงหน้าผากง่ายสุด
ยืนตรงนี้
อีเวน
ตรงนู้น
เบ่งสุด
ตรงนี้ตรงนี้
อะไรอย่างเงี้ย
ใกล้ไป
ดูอันนี้พี่แก้มพี่แก้มคนยิง
นั่นน่ะยิง
มานี่
ตรงกลางเลย
เดี๋ยวเล็งสูง
ดูนะพี่แก้ม
จะโดนตรงไหนเนี่ย
ดูตรงไหนก็ได้
นับก่อนนับก่อนนับก่อน
ไม่เอาหลังจริงเหรอคะ
ไม่ต้องหน้าทุกคนพี่แก้ม
จริงเหรอ
เนี่ยเสื้อมันตรงๆมันจะยิงโดนไหมเนี่ย
นับด้วยนับ
ห้ามตรงดิห้ามตรงดิเดี๋ยวไม่โดน
เสื้อห้ามตรงอ่ะห้ามตรง
ไอ้เหี้ยกูแก่
ห้ามตรงดิ
ดึงให้เรียบดึงให้ตึง
เอานับนับ
ปล่อยปล่อย
เดี๋ยวคือไม่รู้ป่าวว่าขอเป็นอาร์ตนะเพราะแก้มดูมือไม้สั่น แก้มคือถ้าแก้มยิงล่างอ่ะคือมันโหนกอยู่แล้วมันจะโหนกเท่าใหญ่แล้วก็หัวนมมันใหญ่มาก
ยิงเลยยิงเลย
แก้วไม่
ไม่รอแล้ว
ยิงไม่เก่ง
เฮ้ย
อีดอกเนิร์ฟ
ไป
ปิดตา
โดนหน้าทำไงไม่ได้
ยิงไม่เก่งเอา
เอานะ
เอาแล้วนะ
เอาแล้วนะ
ดูท่ามันถือปืนด้วย
หนึ่ง สอง
หนึ่งสอง
หัวนมหัวนม หัวนมด้านขวา
ไหนไหน
แก้มแรงต่ำแล้วนะ
อันนี้คือเล็งต่ำได้เหรอ
แก้มอะไรล่ะ
แก้มแรงต่ำแล้วนะ
มันเล็งสูงยังไม่โดนหน้าผากเลยเหรอ
นี่ โดนนี่เลยเนี่ย
โอ๊ยทำไมอ่ะไม่น่าชวนเลยแล้วเป็นคนชวนเขามาเล่นเองด้วย
อย่าโดนหัวนมข้างซ้ายซอโดนหัวนมข้างขวา เลิกเลิกเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันแล้วพอละ
มาแมวมา ไอวิสตัน
เอ้ยให้อาหารแมวยัง
ไหน เออวันนี้ให้กันยังอ่ะ
ยัง
นี่ก่อน
เป็นไง
อะไรที่มาตัวแม่นี่
รอคนให้อาหาร
อุ้ยแต่เจ็บมากเลยตรงเนี้ย อีหมีอีดอกเจ็บ
รู้ไหมเนี่ย
ธรรมดาของต้องมี
คันนะ
ซอดึงเสื้อตึงขนาดนั้นเอาอะไรมาเจ็บ
ไปครบแล้วกินข้าว
ไปเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะคะไว้มีเกมอะไรเดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่
โอ๊ย หลอน
อยากลองยิงอ่ะเบนยิงใครดีวะ
มายิงไปที่ละ
ยิงอีหมี
จริงเหรอ
พี่หมี
ไปเลย อีหมีไปเมื่อกี้มึงยิงกูเจ็บมาก
อีหมีมึงเมื่อกี้แมงสาบมาเล่นกู มาสองนัดติด
เดี๋ยวหันหลังหันหลังจะได้ไม่เก
เต่ามาจะเต่ามา
เอาจะตาย
อย่าเต๋า
เต่า is me
เต๋าฝึกยิงปืนอยู่
มาเร็วคนละนัดแพท
อันนี้จะเต่าตอนนี้กำลัง
ไม่เอาอ่ะพอหันหลังก็เห็นว่ายิงใกล้กันอ่ะ
ไม่ใกล้ไม่
ไม่ใกล้
ไม่ใกล้
ใกล้ถอยมาถอยมาหน่อย
โอ้ยดูท่าพี่เจนแมน
หันไป
ขอคนละนัดขอคนละนัดหมี
โอ้ แอนอะไรขนาดนั้น
หันไปหันไป
โอ้ย
โอ้ ย
มาไม่ได้เลยอ่ะ
มา
ไปกินข้าวพี่เต๋า
นี่คือบทลงโทษ เอายัง
หนึ่ง
โอ๊ย
ขอมั่งขอเอาคืนอีหมีก่อน อ่ะพี่เจนเถอะ มา
ข้างหลังมันแสบกว่า
ไม่ร้องไม่ร้องโตแล้วไม่ร้อง
ไม่อมข้าวไม่อมข้าว
ข้างหน้าได้ไหมข้างหลังมันมี
ไม่ร้องไม่อมข้าว
ข้างหลังข้างหน้ามีพุงอ่ะข้างหลังมันมีน้อยเดียว
ไม่ได้อีหมีเมื่อกี้มึงมาหันหลัง
ทะเลาะกันห้ามร้องไห้
มา
ยิงตูดมันเลย
ไม่ตูดมันจะเด้งไหม ตูดกระหลังอะไรเจ็บกว่าเฮีย
เมืองเชื่อกูถ้าเป็นกูกูจะยิงตรงน่องอ่อนมันอะ
โอ้ไม่
<laughs> น้องอ่อนคือเฮี้ยเลย
เดี๋ยวซ้อนถาม
หันหลังเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว ไม่เบื่อเผื่ออันนี้ได้
เผื่อได้
โอ้โห
สำรองไว้ให้
แหมดึงมากเลยนะ
โอ้ยดุ้งดุ้งดุ้ง
เสียงมันแบบอีดอกมันดังมากเลยอ่ะ
ที่เดิม โอ้ ย
ถึงกับแอน งานนี้
แก็บไปกินข้าวไปกินข้าว
มีแม็กไฟถึงกับแอน เอา
อยู่เฉยๆเลย
พรุ่งนี้
อ่ะไปเคลียร์ไปเคลียร์กันก่อนไป
เมื่อวานนี้
แมว
เคลียร์
ไปไหนมา
แมว ยิงแมว
เมื่อวานนี้ไปไหนมา
ยิงแมว
เมื่อวานนี้ไปไหนมา
นอน
นอนมานี้ไปไหนมา
ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
เมื่อวานนี้ไปไหน
เกิดอาการแย่งปืนกัน
นอน
ไปยืนตรงนู้นไปยืนตรงนู้น
แล้วค่ะ ระวังเดี๋ยวปืนลั่นนะคะเหมือนในหนังอะแล้วจะมีคนใดคนหนึ่งต้องตาย ระวังปืนลั่นเหมือนในหนัง
อันตราย
สรุปไล่มาโดนคนนี้
อ่ะสรุปลั่นโดนกูด้วยอีดอก ไปค่ะ
เจนถ่ายอะไร
ค่ะ อ๋อหนูเก็บแล้วค่ะเก็บแล้วค่ะ
ฮะ
เก็บ
เออไปยืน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 
เอาไป เอาอีก
เฮ้ยแมงสาบ
อ๋อเลิกเลิก
พอเลิกเก็บไปกินข้าว
อันตรายเอาออก
เอากุญแจทีแม็กมาเดี๋ยวเขาขี่
อะไรนะ
เอานี่ออก
อ๋อเออ
มึงจะตีก็ยี่แตกมึงร้อง
โอเค พี่ตะจะเต่าบอกแถวนั้นเถื่อนอยู่มาไล่ โอเค เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนนะเดี๋ยวกลับมาเจอกันทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายพี่เจน
บ๊ายบายค่ะ